สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Bombalay เช่นเคยกับ Boy บี แอล ทวี BBLgamer วันนี้เราจะมาเล่นเกม Hearthstone Hero of Warcraft กันนะครับ วันนี้นี่ถ่ายวิดีโอด้วยนะเว้ย แล้วนะฮะ เนื่องจากว่าวันนี้มีชุดใหม่ออกมานะครับ ก็คือชุดการ์ดชุดที่เรียกว่านะฮะ Whisper of the God God จริงๆมึง God จักรพันธ์คนละ God และ old god นะฮะคือเทพเก่าในตำนานของ Warcraft นะฮะตอนนี้ก็เป็นการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะรู้กันสิตัวใครจะไปหาอ่านก็หาอ่านเอาเองละกันนะเว้ย อันนี้กูไม่เกี่ยวนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเว้ยนะครับ วันนี้ก็ได้เปิดการ์ดฟรีครบแล้วทั้งที่สามซองจริงๆอยากจะถ่ายก่อนเปิดการ์ดด้วยนะครับ ดวงกุดจิ๊บเป๋งเลยนะครับทำไมถึงดวงกุดนะครับ บางอันก็ double rare บางบางบางอันก็ double rare บางอัน rare อันเดียวบางอันก็โชคดีมากมี epic มาด้วย บางอันก็โอ้โห ดวงกุดน่ะแต่โชคดีได้การ์ดมา บวกกับบวกกับอะไรนะ บวกกับดัตที่ไปย่อยมาเนื่องจากว่ามันมีการปรับ deck เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันก็เลยได้ของดีมา เอาบอกเลยว่าผมได้ของดีมา และของดีนี้ดีมากเลยนะฮะ วันนี้เรามาทดลองในการเล่นเกมนะฮะ ในโหมดของ Standard ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่านะฮะผมก็เจอกับการเล่นประเภทใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเรา เนื่องจากว่าเขาบอกว่าใครเปิดซอง Whisper of Old God ซองแรกจะได้คาทูนกับสาวกไปสองตัวนะฮะคาทูนก็รู้กันอยู่นะเว้ยว่าโหยขนาดไหนเคยเล่นมาประมาณห้า ห้าหกรอบติดกัน แต่ว่าการเล่นห้าหกรอบติดกันที่คุณว่าเนี่ย มันกลายเป็นว่าอุ้ยเก่งอ่ะ เก่งจนอยากย่อยดัดอ่ะ อยากอยากดัดในอยากดัดไปเอาของที่มันจำเป็นที่กับของคาทูนเว้ย นี่จะเป็นสายเลี้ยงคาทูนแบบเต็มสูบเลยเว้ย แต่ตอนนี้เราขอจัดอันดับก่อนนะฮะ อ่ะจัดมา
อันดูอินพบกับมาลฟีเรียน
อืม
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ
ดูเสียงไทยซะก่อน
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
แต่กูดูก่อนว่าการ์ดที่กูต้องการเนี่ยดูดิ ไม่มีเลยอ่ะ นักดาบบาดเจ็บมึงเอามาทำเพื่อ กูเอาออกสองใบนะครับ ปรากฏว่า เออยังอู้คาทูนคาทูนคาทูนออกตอนแรกเลยเหรอ โอเค ไม่มีปัญหา
มีคนเจ็บไหม
กูชอบคาทูนนะครับ ปกติเล่นสามสี่รอบก็ไม่มีอะไรมาก จัดเหรียญไปก่อนครับตรงนี้ ผืนป่างอกงามนะครับชื่อไทยก็ลิเกมากอ่าจัดมาครับ turn ต่อไปนักดาบบาดเจ็บยังหลอกหลอนอยู่ turn นี้นะครับ กู face ละกันจบ turn แค่นี้ เป็นไงล่ะครับ ไปเจอคนเล่นดูอิดแล้วเป็นดูอิดที่อือเอ้ยรู้สึกว่า เป็นคาทูนนะรู้สึก เป็นดูอิดคาทูนนะครับอ่า จัดมากับนักดาบบาดเจ็บ ไม่เป็นไร ฮิวซะเลยอ่าจวนโอเคตัวนี้ไม่มีปัญหา เนี่ยแข่งกันเลี้ยงคาทูนกันตอนนี้ครับ เลี้ยงพี่หนวดนะครับดันได้พี่หนวดมาฮะ เรามาดูกันว่าดูอิดเขาจะทำยังไงดี ตอนนี้ดูอิดเขาทำอะไรดีนะครับ แต่ที่รู้คือนักดาบบาดเจ็บเนี่ย
ข้า ควรทำเช่นไร
มึงบ่นอยู่ได้ ไม่รู้ไม่รู้คิดเองเออเองตอนนี้สนุกสนานสำราญใจแน่นอนโอ้ อะไรกันนี่ อ๋อตบสองแต้มโอเคไม่มีปัญหา คาทูน โอเคคาทูนก็คาทูน ไม่เป็นไรเรามีคนนี้
ท่านคือนายข้างั้น
คาทูนก็คาทูนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ มันยังดีนะ แต่นักดาบแบบเจ็บว่าควรจะใช้พวกพวก deck ออกอะไรเงี้ยพวก deck วอลอย่างเงี้ยน่าจะโอเคกว่านะ เพราะมันจะมี skill เห็นเพื่อนบาดเจ็บฆ่าด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ อะไรกัน เขาจะใช้อะไรครับ ลากไม้มีชีวิตอีกแล้วครับรู้เลยว่ายิงสองแน่นอนครับดูจากอาการ ตะปบ โอเคกะตุ้มสองอันอ่ะจบ turn แค่นั้น โอเคมันทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนี้ได้มึง คิดคิดเหรอไม่เอาเฮ้ยเอ้ยแต่ก็ยังดี
เจ้ารู้รหัสลับของเราใช่ไหม
เร็วดีกว่า ไม่มีไม่มีพลังเว้ยไม่มีไม่มีมาน่าให้เล่นไว้ตอนนี้ เหมือนตรงนี้จะเป็นสายเลี้ยงมาน่านะเว้ยจริงๆโอ้ เล่นชิลมากต้อง late game ถึงจะลงได้อะไรประมาณเนี้ย
ปล่อยสัตว์ร้าย
จริงเหรอ มันบอกว่านะครับจุดประกายมอบพลังโจมตีสองให้ฮีโร่คุณด้วยนะครับใน turn นี้นะครับ ก็เอาง่ายๆคือ เล่นหน้ากูเลย โอเค อืม คอมโบกูมาแล้ว
บ่อน้ำสุริยะจะต้องบริสุทธิ์
จัดนักบวชตะวันพ่ายไปหนึ่งอัน จากสเปลเนี่ยไปอีกหนึ่งอัน แล้วก็ โอ้โห มาทำไม แต่ก็ยังดี อืมคาทูนเพิ่มอะไรให้ข้าด้วย ขอบคุณครับ ทวงกันไปทวงกันมาอยู่นั่นแหละครับ เกมเมื่อไหร่จะได้เล่นเล่นสักทีครับช่วงนี้ สัญลักษณ์แห่งพงไพร
ท่านคือนายข้านะ
คาทูนผูกพลังอีกแล้วครับ สาวกมึงมาบ่อยจังเลยช่วงนี้ ตีไหม โอ้ ตีเฟสครับ จะตีหน้ากูเลยเหรอเนี่ย นี่เลย เอาไปเลย นักกายกรรมไฟ มึงคิดว่ามึงร้อนจริงเหรอ กูก็ร้อนบอกเลย
แค่หยดเมือกนี้ลง เดินหน้า
อัดอัดมันไปเลยช่วงนี้ ตบมินเนี่ยนเรื่อยๆครับ แม่งชิลมาก จะบอกเลยว่าคาทูน deck คาทูนนี่จะเป็น deck ที่โคตร late game ชิบเพงเลยนะครับ โอ้ โอ้โห คาทูนบูสิบห้าครับ เรารู้เลยว่าคาทูนแน่ๆครับ ต้องดูด้วยว่าการ์ดใบนั้นน่ะมันเป็นคาทูนหรือเปล่า เย็ด ใช้ไม่ได้ คาทูนเราแค่เท่าไหร่
บทเพลงแห่งความหวาดกลัว
เย็ดได้ละได้ละ ได้คาทูนละตอนนี้ สละไม่ได้ด้วย
สูตรใหม่ของ
ไม่เอา ไม่ตอด ไม่เอา ตอดหน่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเทิร์นหน้านี่ก็จะดีเอง ถ้าใบนั้นเป็นคาทูนนะเว้ย ถ้าใบนั้นเป็นคาทูนขึ้นมานะเว้ย ก็เตรียมตัวไว้วอดได้เลย โอ้โห ผู้พิทักษ์ไอรอนบาร์กเจ็ดโด อะไรของมึง โอเค จัดมา
งานฉลองสูบวิญญาณเริ่ม
ไม่ต้องฉลองกันแล้วครับ มาแล้วครับ
หวาดกลัวซะสิเจ้าพวกโง่
ไม่เป็นไร กูฮิวได้ ถ้าการเป็นนั่นคือคาทูน กูตายแน่
ท่านคือนายข้า
ไม่ใช่ว่ะ เพราะคาทูนต้องต้องลงมาสิบ เชื่อว่าไม่ใช่ เชื่อว่าต้องเป็นคาทูน แปลงร่างด้วย จะเอาพลังทั้งหมดมาตีก็ไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่นะ โอเค ถึงเวลาแล้วล่ะ น่าจะพอแล้วล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
เจ็บปวดเหลือเกิน
เจ็บปวดเหลือเกินเล่นหน้าซะเลย เดาไว้ถ้าใบนี้คือคาทูนก็คาทูน ผมว่ากักแน่ๆดูจากอาการ ใช่ด้วยไม่ใช่โหสัตว์แห่งสัตว์ร้ายโอ้โหเราผิดไปนิดเดียวเว้ย เดาผิดไปนิดๆเว้ยแต่ก็ยังดีเว้ย
ข้าขอยอมแพ้
จบเลยครับสบายครับชนะครับ แล้วก็เลื่อนยศด้วยครับเป็น ลูกศิษย์ของพ่อมดเต็มๆแล้วก็ได้กล่องใหม่โอ้โหพอดีเลยได้กล่องใหม่ด้วยนะครับอ่า ก็อย่างที่รู้ๆนะว่ามันเป็น deck คาทูนเนี่ยอันนี้ขอรีวิวมาเลยวันว่ามันเป็น deck ที่ ต้องใส่ตัวที่เลี้ยงคาทูนเยอะๆเว้ยไอ้ที่บอกว่าบวกคาทูนหนึ่ง หนึ่งบวกคาทูนสองสองบวก มีเงื่อนไขในการบวกซึ่งทุกอาชีพถ้าจะเล่นสายคาทูนเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับผมลองเล่นไปแล้ว ห้าหก รอบรู้สึกติดใจอันนี้ก็เราเอามาลองเล่นกันแล้วกันนะครับวันนี้นะฮะก็ก่อนจากกันไปนะครับช่วยช่วยฝากกล้วยอะไรล่ะทุย ช่วยฝากนะครับฝาก กดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe Channel ผม BBLgamer นะฮะแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจผมที่ The Bombalay The Casual Gamer นะครับอันนี้อาจจะอัพทุกวันนะฮะแล้วอย่างหนึ่งคือนะครับก็เจอกับผมได้ทางหก Talk นะครับเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งแล้วก็ หกโมงถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับถ้าว่างไม่ว่างอะไรเดี๋ยวว่ากันไปอีกทีนะจ๊ะนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนในวันนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอุ้ย